ธัมมัสสวนากโลยปทันตาธัมมัสสวนากโลยปทันตา
ลูกขอตะโกนท้ายตะโกนมาเด้อว่าคุณซีเอ้ย
ครับ สาธุสาธุสาธุเล่าขึ้นมาประทับ
เออก็ช่วยมาคือมาประทับเพื่อนกันแล้วล่ะ
คนหัวผมลูกมดจังหวะใช่เล่าแน่
สามหกคือที่บ้านเก่าๆอยู่บ่พอบุญศรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับมาที่บ้าน พ่อเยรวยครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับเนาะ พ่อเยรวยก็มีการอัญเชิญครับ ให้วิญญาณ ที่มาสิงสถิตอยู่ที่บ้านหลังเก่าเนาะครับเนาะหรือว่าเป็นวิญญาณของพ่อใหญ่บุญศรีครับ สิได้อัญเชิญ จากบ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ ไปขึ้นสู่ศาลครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาซึ่งพ่อใหญ่ รวยนะครับเนาะเพิ่นมาเฮ็ดพิธีอยู่นี่ครับทำพิธีอยู่ตรงนี้ สงสัยสิเป็นโค้งที่สองนะครับโค้งที่สองซึ่งเลขธูปเพิ่นให้ครับก็คือ
อ่า
เจ็ดหกแปดเนาะครับเนาะแต่ว่าที่ออกจากปากครับ ครับออกจากปากของอ่า วิญญาณของพ่อใหญ่บุญศรีเนาะครับเนาะ ที่สิงสถิตอยู่ที่ ร่างของลุงรวยครับเพื่อนบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นเห็นแค่ห้าตัวเดียวเห็นแค่ห้าตัวเดียว ครับชาวบ้านก็เอาไปตีถือแล้วเนาะแต่ว่าที่ให้ตรงๆในเลขธูปก็คือเจ็ดหกแปดออกจากปากก็คือเห็นห้าตัวเดียวเพื่อนก็เอาหาไปใส่ครับบางคนก็ซื้อเจ็ดหกแปดบางคนก็ซื้อห้าหกแปดครับ
โอ้ยครับ
ปรากฏว่าเข้าสามตัวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นครับวันนี้อ่ะซึ่งชาวบ้าน
สุดยอด
กะได้พากันซาลือเลยครับเพราะว่าถือกันหมดหมู่บ้านครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ถูกครับเนาะอาจจะไม่เอาห้าเข้าไปใส่ อ่ะเพิ่นไห้ทั้งสันครับเพิ่นออกปากทั้งสันชาวบ้านนี่ก็หัวใสดี อ่ะหัวใสดีนะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้ก็สิถึงเวลาครับเนาะสิพาท่านผู้ชมไปอ่าดูว่าพ่อใหญ่รวยตอนนี้
อาจารย์ชิน
เพิ่นเฮ็ดพิธีขึ้นศาลเนี่ยครับอ่ะตามมาครับ
เพิ่นขอประสาทราชบัง
อ่ะ
อยู่ก็เลยมาจัดให้เราเนาะ
แม่
อืม
อ่ะใช่ใช่
เราให้โชคลาภมุดสุคนละวาเนาะ
แม่ตามมาครับ
โอ้ย
ตรงไหนครับศาลโอ้
ยังว่า คนขิ้งโลกมันนั่น
โอ้เห็นครับ ครับลุงรวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเตรียมตัวแล้ว
ที่เริ่มเพพิธีจักโมงครับตอนนี้
เก้าโมงเก้านาที
โอ้เป็นเวลามงคล
มงคลเออเวลามงคล
สาเหตุที่มาตั้งศาลในเพิ่นคือว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเพิ่นให้เข้าสามตัวแล้ว
เออ เก้าเก้านาที
เออ
ถือว่าก็ถือว่าเพิ่นให้เข้า
ตั้งแต่หกสอง
อืม
ตั้งแต่หกสองมาหาสอง
ครับ
มางวดนี้เพิ่นก็ให้
สอง
หกสอง
หกสองแล้วก็มา
หาสอง
หาสองงวดนี้ถึง
งวดงวดที่แล้วมาเพิ่นให้ แปด แปดหก
เพิ่นให้เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดแต่แต่บัตรบัตรบัตรเพิ่นให้นะเพิ่นเพิ่นมองเห็นหาตัวเดียว
แต่ว่า เห็นหาตัวเดียว
ถ้าเอาหามาใส่ก็สิได้
ว่าบานี้ชาวบ้านเพิ่นก็หัวดี อาจจะเป็นโฉงเพิ่นเนาะ
แมน
ปกติบอกเจ็ดหกแปด
เออเจ็ด
แต่ว่า อ่า
เจ็ดหกแปด
วิญญาณวิญญาณที่อยู่ในร่างของลุงรวย
เออเพิ่นให้ได้หาตัวเดียว
อ่าบอกว่า เห็นหาตัวเดียวเห็นหาตัวเดียวชาวบ้านก็อาจสิซื้อเพิ่นสิซื้อเจ็ดหกแปดแล้วก็เป็นหาหกแปด
หาตัวเดียว หาหกแปด
เพิ่นก็เลยได้สามตัวตด
หก หก แปดหกห้า
อืม
มันก็สิสลับกันเอา
คือคือเขาเอาหามาใส่วาสันเถาะ
เอาซะเอาหามาใส่
อ๋อครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นศาล ตั้งขึ้นมา
พอคุณพอบุญศรี
อ๋อที่
แสงเจริญ
พอบุญศรีแสงเจริญ
สิได้อัญเชิญเพิ่นจากพุ่นเนาะ
จากคุณพ่อประทับนี้
จากบ้านหลังเก่ามาอยู่พี่
เออมาประทับองค์อยู่นี้
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ ครับนี่คือ อ่า เนี่ยพอบุญศรีครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ อู้
อืมพี่น้อง
ชาวบ้านตอนนี้ก็กำลังนั่งถ่า เพื่อที่จะรอเลิกรอยามในการ
หลาย
ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ เนี่ยพอบุญศรีขึ้นมาอยู่ที่ศาลแห่งนี้เนาะครับเนาะเป็นไหนคุณยายติ๋งหมานบ่คุณยายติ๋ง
ไอ้เตียงเนี่ย
อืม
อันอัน
ให้ต้องให้เห็นคักๆกับบ่ได้
ไปหา
เขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญและวาสนา
แมนอยู่จ้ะ
อืม เพิ่นให้เห็นคักๆ
เพิ่นให้หกสามคักๆกันว่า
ก็เอาบ่ได้อีก
แต่เอาบ่ได้สิถือว่าบ่มีโชค
สองหกสามพอเพิ่นสิเล่น
อืมอันนี้แหละคุณแม่เป็นไงคุณแม่มาเนี่ยบ่
คุณแม่ได้ยี่สิบบาท
ป๊าดได้ได้ตัวใดครับ
หกสามสิ
หกสามเห็นจ้าๆมื้อนั้น
เห็นจ้าจ้าแล้วมัน
โอ้ที่ว่าอยู่กับไอ้
แบบว่า
เจ้าแม่หอมทองที่เพิ่นออกลูกด้านข้างอยู่สวนลุงไทย
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้ผมไปถ่ายถ้ำก็เห็นคักๆเด้
แต่ว่าผมนี่
บ่คนบ่เคย
มันสิเอาหลาย
อืม
ซื้อหลาย
เพิ่นก็ว่าเห็น
นะ
นะคนบ่เคย
อยู่นี่
อื
บ่กล้าซื้อหวย
ม
สอง
หลาย
คนบ่มักซื้อหลาย
สองหกสาม
บ่มักซื้อหลายซื้อหลาย
อืม
สองหกสามแม่นบ่
ตัวอยู่บ่มักตัวละ
ครับ
สัตว์เอาสามตัวเลยตัวสองตัวมาเอาที่หลังก็ได้
บ่บ่บ่ตัดออก
ไหลบอกแล้วไม่
บ่ตัดออก
แม่ก็บ่ได้
เห็นสอง
อ
คือกัน
ตัวหกสามตัวเดียว
ืม แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
ให้คนก็ว่าหังเอาว่าเป็นอ่ะเพิ่นก็ว่าเห็นหา
อืม
หาหาก็เดียวไปมาเรียกเพิ่นอันนี้เพิ่นว่า
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดหกแปดให้มันเอาหามาใส่ว่ามันเลยสามตัวเดียว
เลขในธูป อื ม มเลขทูปนี่ให้ก็คือเจ็ดหกแปดเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็ไอ้วิญญาณของย่าพ่อบุญศรีที่ว่าอยู่ในร่างของลุงรวยเพิ่นก็บอกว่าเห็นหาอยู่เด้
เห็นหา
เห็นหาตัวเดียวแล้วว่า
เห็นหาตัวเดียวเพิ่นก็ว่า
แต่ว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ว่ารับชมคลิปผมเนาะ เพิ่นก็ฉลาดเด้ เพิ่นก็เอาซื้อทั้งเจ็ดหกแปดทั้งห้าหกแปด
น่ะนี่ว่า
ในทั้งตัวคือว่าเขาซื้อเป็นเขาเล่นเป็น
เขาคือเป็นเออ
แต่ว่าเว้าตามหลักก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะ
แม่อยู่ต้องเชื่อด้วยก่อน
อืม แม่น
เชื่อกว่า
เออ
ขนาดหกสามแค่แค่
เห็นจะจากันยังบ่กันยังบ่เอาเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญ
ยังบ่เอาเออ ไปเอาไปเอาหนังหัวเอาสิบสองเงินแม่หมดแล้วหาเพิ่นออกเนาะ
อื ม
กูบ่เอาแล้วกูว่าอ่านวันแม่บ่เอาหรอกบ่เคยออก
เออสิบสองนี่เพิ่นอัน สิบห้าก็อันอืมเก้าโมงเท่าไหร่แล้วบัดนี้เก้าโมงเก้านาทีแล้วบ่
บางที
อ๋ออีกจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวลุงรวยเพิ่นสิได้อัญเชิญวิญญาณของยาพ่อบุญศรีเนาะอู้นจากบ้านหลังเก่าพุ่นพุ่น ให้มาประทับอยู่พี่ วันอังคารนะครับเนาะซึ่ง ลุงรวยเพิ่นก็สิได้อัญเชิญครับ
เวลาพอดี
ถึงเวลาบ่ลุงรวย
สามโมงเก้านาที
ครับสิได้อัญเชิญอ่ะย่าพอนะครับเนาะย่าพอบุญศรีอ่ะขึ้นมา อ่ะสู่ศาล ใหม่นะครับเนาะ ครับ
สาธุ พ่อบุญศรีเอ้ยบัดนี้มื้อนี้เป็นมื้อแสนวันดี ลูกละลูกเต้าลูกหลานได้มา
บริวารมาหลาย
บอกมากล่าวได้มาเซ็นมาถวยได้บัดนี้สิ
มากหน้าหลายตา สาธุเออพอบุญศรี
อัญเชิญพ่อบุญศรีมา ขึ้น ประทับองค์ในมื้อนี้ครับแต่ให้พ่อบุญศรีมารับประทานอาหารซะก่อนเด้อมีผลไม้รากไม้ มี อาหารข้าวหวาน มีไก่เป็นโต หมูก็มีหมูหนึ่งเป็นโต พ่อบุญศรีมารับมากินเด้อมารับประทานเด้อบัดนี้เด้อ รับประทานให้อิ่มหนำสำราญซะก่อน สาธุพ่อเอ้ยมาเด้อมากินเด้อบัดนี้มารับประทานอาหาร
เออมันแข็งก้อนให้มันกินก้อน
เออ มีทุกสิ่งทุกอย่างเออดอกไม้ธูปเทียนขันหาขันแปดเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยหมดสาธุสาธุสาธุ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นความเชื่อของชาวบ้านครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ชาวบ้านมาหลายเลยนะ
มันก็ห้ามกันบ่ได้นะครับเนาะ
จะไปอัญเชิญเพิ่นขึ้นประทับองค์
อื
เออพอ
ม
กินก่อน
ให้เราฉันก่อน
เชิญเออจะเชิญเพิ่นขึ้นประทับองค์
น้ำหวานน้ำเปล่าอหยังเออ
ให้เพิ่นเสวย
เออไก่หมูพวกนี้
เออ มีทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น ผลหมอกผลไม้ อาหารหวานข้าว
ประทับองค์ก็ต้อง
มีหมด ออกยาพวกอันนี้
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงตัว
โพพวกหยังเออ
เชิญเทวดา
หมากหยังมีเกี่ยวหมด
มาเป็นสักขีพยานตัวจังค่อยสิได้อัญเชิญเพิ่นขึ้นประทับองค์ นี่ให้เพิ่น
วิญญาณของญาพ่อบุญศรีนะครับเนาะซึ่ง เพิ่นได้ สิงสถิตอยู่ที่บ้านเก่าของลุงด้วยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ลมพัดมาวีวีครับ ซึ่งลุงด้วยเพิ่นก็ได้อัญเชิญนะครับเนาะอัญเชิญ ไป อยู่ที่ศาล ตอนนี้ก็คิดว่าวิญญาณของญาพ่อบุญศรีครับ เพิ่นคงสิไปกินอาหารข้าวหวานครับเนาะ ตอนนี้ก็รอญาพ่อบุญศรีกินอาหารข้าวหวานเสร็จแล้ว ก็สิได้อัญเชิญขึ้นสู่ศาลครับ มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ครับ ญาพ่อบุญศรีนะครับเนาะเพื่อสิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับห้ามกระพริบตานะครับเนาะ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เพราะว่าความเชื่อ มันก็หาบกันมาเลยครับ
บ่ท่านเผานะว่าสิบ่ได้เอิ้น
เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ได้มีโชคมีลาภกับญาพ่อบุญศรีและก็ได้ช่วยกัน สร้างศาลขึ้นมานะครับเนาะสร้างศาลขึ้นมา เพื่อที่อัญเชิญในเพิ่นอยู่ดีเพื่อที่จะปกปักรักษาให้โชคให้ลาภ
เขียนป้าย
กับชาวบ้าน
นั่นล่ะ
และเอฟ
เออ
ซี ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเพิ่นขึ้นแล้วค่อยเขียนเนาะผมมีมีคน
ครับ นี่
ครับ
ฝีมือ
นะครับเนาะ
เพิ่นขึ้นแล้วค่อยเขียนก็ได้
มาเขียนคนฝีมือมาเขียน
ชาวบ้านก็ได้พากันนั่งจกคอใจแค่แล้วครับ
งาม
วาย
อืมเห็นไหมครับ
โอ้ยต้นใหญ่ต้นนี้นี่มันไหวใหญ่ได้งามคักเด้อนี่ต้นนี้
เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลจริงๆครับ
มันมันสิบานดอกคุ้มเลย
อืม
เย็นปัญญัง
นี่เป็นบรรยากาศนะครับเนาะเป็นบรรยากาศ
นกเอี่ยงมองอู้หลายแห่ง
บ่
ผมกินก่อน
กินเพราะว่า
บ่เป็นหยัง
บ่บ่เฮ็ดมันเด้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมัน
บริวารเพิ่นบริวารเพิ่น
อ่าบริวารกระแตบ่แล่นอยู่นำหมู่นี่
บ่
เป็นสามโตสี่โตพุ่นพากันแล่น
แต่แต่ซุมื้อบ่มีไผเฮ็ดมัน
บ่บ่มีผู้เฮ็ดมันมันก็อยู่
มันก็ออกลูกใหญ่เบิด
อยู่นำคน
เออ
อ่าให้เพิ่น รับประทานสักอาหารซะก่อน อ่าไปแล้ว
เอ้ยขึ้นมาอยู่พี่เด้อเนี่ยพอเอ้ยบานนี้
มาอยู่พี่แล้วเฮ็ด
รับเชิญขึ้นมาอยู่พี่เด้อครับ บาทดี
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้งามปานหยัง
เออ แมน
มีผลไม้รากไม้
กินยา
แมน
แล้วก็มีพวง
แล้วก็สิอัญเชิญ
อืม
มาลัย
เพิ่นขึ้นประทับองค์
ขนมข้าวหวานยังมีเบิด
อืม
เอ้ย
อืม
ขนมก็มาว่างกับมีเนาะ
แมน
มีเบิดแล้ว
มีเบิด
เฮ็ดให้เพียบ
เตรียมมาให้พร้อมเบิด
ขอให้เดี๋ยวมาอยู่พี่แล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานต่อไป
อืมครับ
เดี๋ยวมาอยู่บ้านใหม่เรา ดีละบ้านลูกหลานก็สิได้สบาย อยากได้หยังก็ได้
สาธุ พ่อเอ้ยเมื่อนี้พ่อบุญศรีแสงเจริญ
สาธุสาธุ ครับ
เออพอบุญศรีแสงเจริญ
เมื่อนี้ พ่อได้คุณสิได้รับประทานอาหารอิ่มเต็มหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
เออ
แมน
ลูกสิขออัญเชิญพ่อขึ้นประทับองค์ในบัดนี้
อืม
สา ธุ
ในตำหนักนี่ในอันนี้เนาะ แม่
สัพเพกาเมจะรูเปสิขลตเตจันตลิเควิมานี ทีเปรติจะคาเมตลุปนะคหาเนเคหวัตุเมเคเต อุมาจยันตุเทวาสลัทลวิสเมยัคขาคันธปนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโอเมสุนันตุ ธรรมสาวนากโลยปทันตาธรรมสาวนากโลยปทันตา ธรรมสาวนากโลอายัมปทันตา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุบันนี้ ขออัญเชิญเจ้าแม่ธรณีขึ้นมาเป็นสักขีพยานเด้อเชิญ พอบุญศรี แสงเจริญขึ้นประทับองค์ได้บัดนี้เทวดาทั้งแปดทิศ
แสงเจริญ ครับ
เทวดาองค์หนึ่งอยู่ทิศ อุดรขอเชิญท่านมา เป็นสักขีพยานเด้อ เทวดาองค์ที่สองอยู่ทิศบุรพอยู่ทิศอีสาน ขอเชิญท่านมาเป็นสักขีพยานเด้อ เทวดาองค์ที่สามอยู่ทิศบุรพา ขอเชิญท่านมา ประทับมาเบิงอ่ามาเป็นสักขีพยาน เทวดาอีกท่านหนึ่ง
ชัดเจนเนาะ
จิตทักษิณ
อยู่ทิศทักษิณเทวดาอีกท่านหนึ่งอยู่ทิศหรดีอีกเทวดาอีกท่านหนึ่งอยู่ทิศ
ปัจฉิม
ปัจจิม เทวดาอีกท่านหนึ่งอยู่ทิศพายัพขอเชิญท่านมาเป็นสักขีพยานเด้อเมื่อนี้ลูกหลานสืออัญเชิญพ่อบุญศรีแสงเจริญขึ้นประทับองค์ไหนพร้อมทั้งพ่อพญาอินทร์พ่อพ่อพญาพรหม
ครับ
พ่อพญาอิศวร และก็พ่อท้าวเวสสุวรรณขอเชิญท่านมา
โอ้
เป็นสักขีพยานเด้อเมื่อนี้ขอเชิญพ่อบุญศรีขึ้นขึ้นประทับองค์ได้แล้วเด้อบัดนี้
อ้าวสาธ
ขอเชิญทุกๆองค์เลย ขอุเชิญทุกองค์เลย
สาธุสาธ
แล้วก็อืมุ เออ
ทับเฮือน
ลูกหลานบริวารทั้งหลายก็มาพร้อมหนาเฮี้ยง
เชิญเด้อบาดนี้
มาอยู่นี่
ตากันหลายผู้หลายคนได้บัดนี้
เออขอเชิญทุกองค์ทุกองค์ทั้งแปดแปดองค์พุลา
ลูกหลานเด้อบัดนี้เด้อ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน
ขอเชิญทั้งแปดองค์ขึ้นประทับร่างประทับอยู่บ้าน
หน้าปูตา
เชิญเชิญเชิญ
อยู่บ้านนี่
ประทับเพื่อน
คือ
ละอยู่
ประทับ
คำที่
บ้านของ
หลัง
พอ
เฮือน
ปาลบไว้นั่นแหละว่า
ขอขึ้นทุกองค์ทุกองค์เลย
ลูกหลานได้มา
จะได้มาเป็น
ลูกหลานได้มามาหานับถือ พอสิโปรดภายให้เบิดทุกผู้ทุกคนพอว่า
ที่เคารพบูชาของ <coughs> พ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้
มื้อนี้ ก็ได้ทำตามอันนี้แล้วก็ขอ
ตามสัญญา
จงโปรด เอ็นดูลูกเด้อบัดนี้ให้โชคให้ลาภเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อบัดนี้
เออเปิดโชคเปิดลาภ
มาอยู่นี่ก็เปิด
เออ
บอกให้อยู่เย็นเป็นสุของค์แล้วก็ให้
โชคเปิดลาภให้โชคให้มาน
มีทั้ง
อยู่เย็นเป็นสุขรักสมรักษาเด้
คนละคนรักษาลูกหลาน
อพ่อบุญศรีเด้
เบิดทุกผู้
อ
มีทั้งขัน
ทุกคน
สาธุ
หา ขันหาขันแปด
มาอยู่ในบ้านเนาะ
สิขอโชคขอลาภน้ำพอได้บัดนี้
แม่
สาธุสาธุ
ครับ สาธุสาธุสาธุ
จะได้โด่งได้ดังเลยบ้านนี่มาอยู่นี่ก็ให้โด่งให้ดัง
ดังไหน เด็กว่า
เห็น
เด็ดได้ให้
ท่านผู้ชมครับหลังจาก ได้อัญเชิญญาพอบุญศรี
เห็นยังไงก็
ขึ้นสู่ที่ศาลนะครับเนาะ บัดนี้ครับ
ดึงออก
นึกออกมาที่พวกเรา
หน้าที่สำคัญนะครับ ประจำวันที่หนึ่ง เดือน
มาจาก
กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ให้พ่อมา
ข้าวตัวเนี่ย
เออมันลูกพ่อ
เป็นมือวันเอาโชคลาภได้นี่ วันโชควันลาภ
พ่อที่ให้ตัวไหนให้มาเลย
จุดเทียนกันครับ จุดเทียน เราครับท่านผู้ชมครับนาทีระทึกใจมากครับเนาะ
หัวผมลงหมด อันเชิญอันเชิญเล่าขึ้นมาประทับ
เชิญมาคือมาประทับเพื่อน
คนหัวผมลุกหมดจังหวะคนแขนเดียวว่าพี่หายผมคนหัวลุกหมดเลย
ไกลมากก็ภาคกลางผลกระม่วนเออก็เชิญมาคือมาที่หลวงพ่อพ่อบุญชีก็กะ
ลูกหลานเลยว่าโอ้ยอยากได้หยังก็ให้เบิดละ
แม่นครับ
แต่พ่อเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกเต้าว่า อยากได้หยัง
แม่น
ลูกสิหาให้เบิดสู่แนว จังก็สิแมน
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ
ฮะ หายแล้วบ่
ลุงรวยในร่างทรงครับเพิ่นก็ได้
สาม
จุดธูปครับ
สองหรือสาม
หลังจากได้อัญเชิญ
โอ้ย
ญาพอ
สามหรือพี่
บุญศรีนะครับเนาะขึ้นสู่
โอ้โหเราหายเร็ว
ศาลหลังใหม่ครับ
เราได้
ซึ่งแต่ก่อนเพิ่นสถิตอยู่บ้านหลังเก่านะครับเนาะ
เห็นบ่
เอาละครับ
เลยผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาลุ้นกันนะครับว่าญาพอบุญศรีครับ
นี่ข้าวเดียว
เพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวไหนนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกโผล่มานะครับ
เราภูมิใจ
เป็นเป็น
เราดีใจภูมิใจของเรา
เนี่ยเนาะชัดเจนบ่
โอ้เมื่อวานเราไปเล่นน้ำอยู่เบิดมือ
ฮะ
เราไปเล่นน้ำอยู่เบิดมือ
อืมครับ
เราดีใจเราเราสิได้ขึ้นประทับองค์เออ
จะได้ขึ้นบ้านไหมเนาะ
เออเราสิได้ขึ้นประทับองค์ขึ้นอยู่ปราสาท
เดี๋ยวค่อย
รู้สึกว่าตัวแรกเป็นเลขสามนะครับเนาะเป็นเลขสามหรือเลขแปดครับ ไม่แปดก็สามครับ
เท่โยสิเท่นี่ก็เช็ดหัวให้พร้อม
ไม่แปดก็สามครับ
เช็ดหัวให้งามๆเลย
ตัวที่สอง
พร้อมเรียบร้อยมีประตูเขาพร้อม
แม่น
เอ้ยพุ่น
นั่นล่ะ
พอให้แต่พอเปิดโชคเปิดลาภให้ลูก
พวกว่ากันสิตายก็ว่าตายฮะ
บ่กำลังสิงามกำลังสิงาม
สิหมุนขึ้นแล้วบัดนี้
เออ ยังว่าโอ้มีมองต้นขนุนพอดี
อ่ะเห็นหัวแล้ว ตัวที่สอง
มาลุ้นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนเพิ่นก็ว่ามาถึงเรื่องใหม่เพิ่นใกล้หน้าค่ะให้ลูกให้หลานเบิ่งงามเด้อ
ครับ
นบมือใส่เหล้าแดง
สามหกคือที่บ้านก็เก่าอยู่บ่พอบุญศรี
อืม
คือว่าแม่ไงว่าแปดบ่
อ่าถามเราเบิ้ง ผมว่าแปด
บ่สาม
อ้วนๆอืม
ว่า ว่าแปดบ่ครึ่งครึ่งอ่ะ
อ้วนๆเครื่องแปดมันอ้วน
สาม
คือว่าสามบ่แล้วว่ามันมีจุดอยู่นะก็คือว่า
มันลบ
โศกไปโศกมันเบิ่งเอา
พอโศกขอลาข้างไหน
แม่หกมาเต็มๆแล้ววันนี้
ๆสารก็เฮ็ดให้ไหมแล้วเนาะ
จะไก่จักอันนี้
ให้มันตรงๆนะยายพอเด้อ
หมากลากไม้กล้วยจักอัน
มีเงินมีทอง
อันนี้
เฮ้ยปุ่น
สมเกี้ยง
คล้ายๆยายพอเพิ่นขยับเด้อพุ่นแหม
เอ้ย
คล้ายๆเพิ่นขยับเมื่อกี้นี่
หวานครับหมากผู้นี่ยังของอย่างน้อง
รอแค่ตัวสุดท้ายครับ
เหลือผู้ชายอ่ะเหลือตัวผู้ชายเบิ้ง
เหลือแค่ตัวสุดท้ายว่าจะเป็นหกอะไรนะครับเนาะว่าจะเป็นหกอะไรป้าดผม
อ้าวสามหกสามหกสามหกอะไรนะ
โมเมนต์เพิ่นสิให้ตัวเก่าบ่นี่
บ่
ตัว
ตัวไม้เลยอ่ะตัวทั้งใต้อ่ะตัวตัวสามตัวอ่ะ
เอายับออกจาก
รอสักครู่นะครับเนาะรอสักครู่
ก่อนไปไกลๆก่อน
ครับผมสำหรับตอนนี้ชาวบ้านก็ หลังจากได้อัญเชิญย่าพอบุญศรีแล้วครับ ขึ้นประทับศาลเป็นที่เรียบร้อยครับก็สิได้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วครับ อ่า คนที่มีโชคก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเนาะ สำหรับคนที่บ่มีโชคก็ค่อยว่ากันใหม่ละครับ
รอไหม
บางเทื่อก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนานะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ อ่าย่าพอบุญศรีครับ เพิ่นให้หาตัวเดียวครับ ส่วนเลขทูปขอก็คือเจ็ดหกแปดกับมิ เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่นำห้า ห้าหกแปดครับ ก็ถือว่าเขาตดครับ หลังจากเขาตดแล้วครับ ชาวบ้านก็ได้มีโชคมีลาภ ก็ได้พากัน อ่ามาร่วมกัน สร้างศาล ให้กับย่าพอบุญศรีครับ
ผมอยากผมอยากเป็นเลขสี่
เลขสี่
หัวแหลม
สามหกสี่
ๆโอ้ยงาม
งานเลย งามดี
อ้าวก็สามหกสี่กับป้ายรถอันนี้ทะเบียนรถ
ฮะ
ห้าสอง
เดี๋ยวว่าท่านเห็นเบิด
ท่านบ่ท่านเบิด เพียงจะเดาไว้ก่อน
ว่าเบิดแต่กูแม่นที่นั่นละ
แน่นอนเลยสี่เลยหัวแหลมๆเลย
ว่าเบิดแต่กูแม่นที่นั่นละแรง
สี่ครับพี่ใหญ่
สี่
เลขสี่มาเต็มๆเลยล่ะเอ้า
สี่บ่ กูว่าสี่แล้วกูว่า
สี่เลย
ข้างบนนั่น
นี่ตัวไต่ตัวไต่ตัวข้างบน
สามบ่
สาม
ข้างบนแม่สามหรือแปดบ่เท่านั้นล่ะ
สามหกสี่ใหญ่พี่ใหญ่ หกสี่สามหกสี่ เต็มเต็มๆเลยบาทนี่เอ้า โอ้ย โอ้ยอย่าพอเลยเออ ลูกหลาน
อ๋อเป็นเหล็กเลื่อนล่าง
นี
ฮะ
่
เป็นที่เป็นเลื่อนล่างอย่างสั่น
โอ้ตัวบนนะตัวบน
สาธุสาธุ ข้างบนโต๊ะสาม
ตัวบนแม่นบอก
ตัวบนน่ะล่ะแต่ว่าข้างล่างน่ะมันเต็มอยู่เลยล่ะหกสี่น่ะ
สาม มันลบครับ ที่ที่แรกบ่
เออ
ตัวบนมันเป็นสาม
ลบไปเรื่อยๆ
มันก็ลบไม่เลยอือมันขึ้นมาแล้วเลย
ว่าโอ้ ลมพัดลมพัด
เอา
ที่แรกก็ชัดเลยล่ะ
ลบไปเรื่อยๆเอา
ไอ้ยายมาเบิ่งเอามาเบิ่ง
มันเป็นอย่างซี่
มากูมึงมา
ผู้ ผู้โชคน้อยก็เอาสองโตผู้โชคหลายก็เอาสามโต
โอ้
มันลบไปแล้ว
แม่น
ส่งไลไปสื่อสามโตสองโตบ่เอา
กินข้าวให้ปูเด้อ
มันลบไปแล้ว
นานที
มากินข้าวให้ปูคำคุณมานี่
สามหกสี่
เออ
มีพลังหลายๆบัดนี้
บ่ว่าบ่บ่ทันได้เบิ่งดอก
สามหกสี่เต็มเต็มเลย
สี่
นั่น
นะครับเดี๋ยวผมสิ
นะเลขสี่เต็มเต็มเลยครับ
ส่องให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะให้ชาวบ้านเพิ่นส่องกันครับ
เออนั่นที่มันก็เป็น เออ
ว่าสรุปแล้วตัวไหนนะครับเนาะ
แต่ว่ามึงไกลๆมันก็สามอยู่แล้ว
เอาอีกคำหนึ่งคือจะไหน
เขาสาม
เอาอีก
รอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ นี่ข้างวะผู้บ่าวนี่ห่วยไปไกลๆผู้สาวสุดนี่ข้างผู้เฒ่าเร็วๆมันไม่ยังเดี๋ยวขอยว่า
ถอย
อ่าไปเบิ้ง
มันมันมีจุดอยู่ขอยกระยานมานอตานอเออ
โอ้บัดที่นี่
อืม
หยุดแล้วเป็น
อืม
วันแล้ว
หกสี่นั่นเต็มเต็มเต็มทั้งเครื่องนั่นมันจะมีมันมีมาอยู่กระยานมามาตัดแปดก็ได้
เดี๋ยวนี้เลยสิหนังมันจุดอยู่
เออ
แค่นั้นก็ได้
ได้
ว่ามันก็สามนั่นแหละแหละ เออสามกับสามตัวน่ะ
สามหกสี่
เออสามหก
เออ
แม่น
โอ้
สองสาม
ยเก่าคือสิบมื้อนี่
มันเก่าคือสิบ
มันบ่เก่ากับสิบมื้อนี้จะค่ำแล้ว
ผู้มึงขายตรงไหนเก้าคือสิบ กูก็จำมาได้กูบ่ฮู้เด้อเก้าสิบนี่ล่ะ
เก้าสิบ สิบสิบมื้อนี้สิบ
สิบกับสิบ
แต่มื้อนี้วันที่ให้มึงน้ำในตาข่อยบ่เคยมาจักเที่ยผูดขายลูกหลานนี่
สิบเก้า โอ้ ยต้องว่าที่
เออนั่น
บ่เห็นหุง
สิบเก้าก็มือที่
บ่เห็นหุงเลย
แม่
ตัวซึ่งเป็นเลขสาม
มาที่ร้าน
ยังไง
มัน
นี่เขามากินข้าวที่ละบัดมาข้างกับวันแข่ง
มันพันลบ
เอียงเอียง
สามหกสี่
ได้ที่ระวาแต่เลขแปด
สิบเก้า
แม่นแม่นสามหกสี่
สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าก็
โซเขา
พอดีตัว
ไหนล่ะลูกไหนล่ะลูก
ครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะสรุปครับมาแล้วครับ
อืม
เบิ่งในกล่องจานสิ
แม่น
ตัวแรกเป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสาม
ขางอมามาเขามาเขามากินข้าว
ตัวที่สองเป็นเลขหก สามหกสี่นะครับเนาะสามหกสี่
เลย
อ่าชัดเจนแล้วครับ
อืมชัดเจนแล้ว
ชัดเจนนะครับเนาะสามหกสี่ครับ
มาเขามากินข้าววันนี้
อืม
เห็นไหมครับ
ยายบ่เห็นหุงดอก
บางคนก็อาจจะเห็นเป็นแปดนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมันนะครับ
แม่น
อืม สามหกสี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเลนนะครับเนาะ อ่ะสามตัวอาจจะเป็นสามสี่สี่สาม
โอ้ชัดเจนชัดเจน
หรือว่าสี่หกหกสี่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับสรุป
มา เอามา บ่ได้ว่าบ่ให้กินกินน้ำกันได้มีดมัน
ชัดเจน
แล้วก็คือสามหกสี่
เออ เออ
สาธุสาธุ
อืมสาธุ
สาธุ
กินพ่อเป็น มาไหนเรื่องผู้สาวไหม
อืม
ตาจะมายายจะมา
เอามาก็มานั่งเลยเต้าน่ะ
อ่ะกินข้าวกันเด้อบ่เนี่ย อ่ะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะ อ่ะหลังจากได้เฮ็ดพิธีเสร็จครับ
เอาซ้ำใส่ เอาเอาทั้งคุณก็ได้ทั้งคุณก็ได้กินน้ำกันหมดทุกคนนี่เลย
ชาวบ้าน ก็ได้พากันนั่งกินข้าวแล้วครับ อ่านี่เป็นวิถี
นี่ซ้ำอีกนี่เอามาใส่
อ่า ชาวบ้านนะครับเนาะเขาเรียกว่าความเชื่อ ส่วนบุคคลครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ฮัลโหล มามามาโอ้ย อย่าบอกว่าข่าวผู้เบาเขาสิเขาสิตัด
ไปเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
ซุปบะเขือ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ เอาละตอนนี้ชาวบ้านก็ใส่กันเต็มที่แล้วครับ มีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งซุปบักเขือแล้วครับหนึ่งปอกหนึ่งปลาซุปหน่อหมอกหน่อไม้ปาด
ปลา ปลาอ้อมหน่อไม้
เป็นไงคุณยายเตียงแซ่บบ่
มีแต่อาหารดีๆมีแต่อาหารอร่อยอร่อย
ครับ สรุปแล้วครับเลขธูปตัวไหนครับสามหก
สามหกสี่
อ่าสามหกสี่นะครับเนาะได้ยินชัดเจนครับสามหกสี่ครับ
ที่เขากันเด้อ
ครับคันอยากไปตัดเลนก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับเนาะอาจจะเป็นสามสี่สี่สามก็ได้ครับ ครับถ่ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมชินบาร์เบอร์ Studio ครับกับขออำนาจครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า
เต็มเลย
โดยเฉพาะนะครับเนาะ
ชัดอยู่ตะกี้มันชัด
อ่า ญาพอบุญศรีครับจง ดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงมีโชคแต่ก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับสำหรับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ